ความเคลื่อนไหวม็อบการเมืองที่จังหวัดสงขลาซึ่งเป็นแรงกระเพื่อมมาจากม็อบที่กรุงเทพล่าสุดเมื่อช่วง 5 โมงเย็นที่ผ่านมาได้มีกลุ่มผู้ชุมนุมในนามของคณะนักเรียนนักศึกษาประชาชนปลดแอกจังหวัดสงขลาเกือบ 100 คนได้มารวมตัวกันที่หน้ามณฑลทหารบกที่ 42 ค่ายเสนาณรงค์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาโดยมีกำลังเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงทั้งทหารและตำรวจมาดูแลสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเพราะสุ่มเสี่ยงที่จะเกิดความวุ่นวายจากประชาชนที่ไม่เห็นด้วยโดยกิจกรรมที่จัดขึ้นมีการอ่านแถลงการเรียกร้องให้รัฐบาลยกเลิกประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินและให้ปล่อยตัวประชาชนที่ถูกจับกุมทั้งหมดพร้อมกับชู 3 นิ้วสัญลักษณ์การต่อสู้รวมทั้งวางพวงหรีดหน้าค่ายอย่างไรก็ตามระหว่างการชุมนุมได้เกิดความวุ่นวายขึ้นเล็กน้อยเมื่อมีคุณลุงคนหนึ่งลุยเดี่ยวมาตะโกนสั่งสอนนักศึกษาโดยประโยคที่ว่าเด็กเอ๋ยเด็กน้อยความรู้เจ้ายังด้อยเร่งศึกษาและให้เชื่อฟังผู้ใหญ่ฟังพ่อฟังแม่เจ้าหน้าที่ต้องกันตัวออกไปเพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้เผชิญหน้ากันด้านนายแพทย์สุภัทราสุวรรณกิจผู้อำนวยการโรงพยาบาลชนะและรองประธานชมรมแพทย์ชนบทภาคใต้ในนามของตัวแทนผู้ชุมนุมเผยว่าต้องการให้มีการปล่อยตัวประชาชนทั้งหมดและหยุดรัฐประหารเงียบเช่นการส่งกำลังไปยังรัฐสภาและเคารพการแสดงออกของประชาชนที่แสดงออกด้วยสันติวิธีเราไปชมบรรยากาศทั้งหมดที่ทีมงานตัวพ่อและใจสงขลาลงพื้นที่ติดตามมาให้ชมกันเลยครับ
แล้วเมื่อเป็นแบบนี้นะครับสังคมควรจะทำอะไรกันบ้างนะครับไม่ควรจะอยู่เฉยปล่อยให้เด็กโดนจับนะครับปล่อยให้ชาวบ้านให้พี่น้องให้ประชาชนโดนจับนะครับ
การแสดงออกในสิทธิเสรีภาพการมาชุมนุมในวันนี้นะครับเป็นสิทธิอันพื้นฐานที่
ทำแบบนี้ไม่ดีรู้ป่ะ
พี่ครับของส่วนตัวพี่เอามาคืนเลยครับพี่
แล้ว
ของส่วนตัวยึดไปผิดกฎหมายนะครับ
เอามาคืนครับเอามาคืนครับ
มาตรงนี้เลย แต่ไม่ควรมาทำข้างล่างนี้ นี่เป็นที่สาธารณะเป็นประชาชน เป็นประชาชนที่กำลังจะโตขึ้นมาแต่คุณเอาพวงหรีดมาวางไว้แบบนี้ มันถูกที่ไหนมันเหมาะสมไหม
เอาไปเลยครับตามสบายเลยครับ
พี่ไม่ได้เคลี้ยงของคุณพี่ตั้งไว้ตรงนี้แต่คุณไม่ควรจะเอามาวางไว้แบบนี้
มาแสดงพลังมาแสดงความบริสุทธิ์ใจครับมา
พี่ทนไม่ไหวจริง
เรามาด้วยความสงบสันตินะครับเราไม่ต้องการมีปัญหากับใครทั้งสิ้นนะครับพี่ตำรวจทหารเข้าใจพวกเราดีครับขอบคุณพี่ตำรวจทหารครับตบมือให้พวกเขาหน่อยครับใจนะครับ
แย่มาก ความคิดแย่มาก
แล้ว
เขาทำอย่างนี้ เราไม่ได้ไปทำร้ายเขาไปอะไรข่มขู่เขาและสิ่งที่เขาไม่สมควรในการกระทำ ในค่ายทหารในอะไรก็แล้วแต่มันเป็นสถานที่ของสาธารณชนไม่ใช่ของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง คุณก็รู้พวงหรีดมันหมายถึงอะไรเป็นการเหยียบย่ำ อยากให้มีจิตสำนึกในใจกันบ้าง น้องๆทั้งหลายยังเรียนอยู่ ต้องมีสามัญสำนึกในการคิด ไม่ใช่จะเอาอย่างเดียวคือเอาชนะ สงสารจริงๆลูก สงสารพ่อแม่ไม่ถ่ายนะคะไม่
ความรู้เจ้าจะได้เร่ง
ขั้นพื้นฐานของ
ความเมตตา
ศึกษา
รัฐธรรมนูญพ.ศ.
ไอ้ห่าเพิ่งเกิดเมื่อวานคือเร่งศึกษาไม่ใช่มายุคการเมือง
2560ต้องไม่มีรัฐประหารหรือรัฐประหารเงียบ
ไอ้ห่าเอ้ยเด็ก
ขอให้สมาชิกรัฐสภาผู้แทน ทุกพรรคทุกฝ่ายใช้กลไกรัฐสภาเข้ามาแก้ไขปัญหาที่กำลังเกิดขึ้น
เด็กเอ๋ยเด็กน้อยจำไว้เลยความรู้เจ้ายังด้อยเร่งศึกษา
มากกว่าที่จะวางอำนาจทางการเมืองแบบเผด็จการ
เมื่อเติบใหญ่เจ้าจะได้มีวิชาเป็นเครื่องหาเลี้ยงชีพสำหรับตน
จากนี้ไปพวกเราจะเฝ้าติดตาม และเคลื่อนไหวจนกว่าจะมีการ
ไม่ใช่อยู่แบบนี้เด็กเอ๋ย
ตามข้อเรียกร้องทั้งหมด
ฟังผู้ใหญ่ฟังพ่อแม่ไม่ใช่มา
ขอประณามทุกการกระทำที่จะนำไปสู่การทำลายสิทธิเสรีภาพของประชาชนแถลงการณ์ณค่ายเสนาณรงค์จังหวัดสงขลาวันที่
โอ้โหย
15 ตุลาคม
ไม่เข้าเรื่องไอ้พวกนี้
2563 ขอบคุณครับ
เด็กเอ๋ยเด็กน้อยความรู้เจ้ายังด้อย
โอเคแล้วครับ ปล่อยเพื่อนเราปล่อยเพื่อนเราปล่อยเพื่อน
ค่ะ ค่ะคุณหมอคะวันนี้ที่เราเป็นการนัดหมายกลุ่มเครือข่ายที่มาที่ค่ายเสนาณรงค์อะค่ะเป้าประสงค์ของเราคือยังไงบ้างคะ
ครับ ครับก็เป็นการแสดงออกนะครับของพี่น้องที่อยู่ในส่วนภูมิภาคเนาะเพราะเราก็ไม่มีโอกาสขึ้นไป ร่วมชุมนุมที่กรุงเทพด้วยข้อจำกัดหลายประการแต่ว่าภาพของการสลายการชุมนุมในช่วงค่ำคืนเนี่ยมันเป็นภาพที่เรายอมรับไม่ได้ ก็เลยคิดว่างั้นเราพี่น้องประชาชนที่อยู่ในส่วนภูมิภาคในอำเภอหาดใหญ่ก็น่าจะ รวมตัวกันแสดงออกนะครับเพื่อ วันนี้ก็มีข้อเรียกร้องหลักๆอยู่3ข้อครับ
ค่ะ
ข้อที่สำคัญที่สุดก็คือขอให้ปล่อยตัวผู้ที่ถูกจับกุมทุกคนเพราะเขาชุมนุมตามสิทธิเสรีภาพในระบอบประชาธิปไตย
ค่ะ